สวัสดีครับ เมื่อวานเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมา ประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบไปด้วย โดยความที่แอดมินเคยเจอแผ่นดินไหวขนาด แปด ริกเตอร์ หรือว่ามากกว่านั้นมาแล้ว ทำให้เมื่อวานดูไม่ได้ตกใจมาก แอดมินเคยอยู่ประเทศไต้หวันมาก่อน เจอทั้งแผ่นดินไหวทั้งพายุ อย่างเมื่อวานแอดมินก็คิดอยู่แล้วว่า ศูนย์กลางน่าจะอยู่ไกลพอสมควร ไทยเจอแค่ปลายคลื่น คิดว่าไม่น่าเกิดความเสียหายใหญ่ปรากฏว่ามีตึกถล่มในกรุงเทพ ซึ่งพื้นที่ในกรุงเทพเป็นดินอ่อน ทำให้เกิดขึ้นถี่ และก็นานกว่าพื้นที่ดินแข็งอยู่แล้ว ตึกส่วนมากไม่ได้สร้างมาเพื่อรองรับแผ่นดินไหว ที่ไต้หวันกับญี่ปุ่น โครงสร้างใช้เหล็กหนาเป็นพิเศษ ต้นทุนสูงมาก เป็นเหล็กแผ่นหนา ไม่ใช่เหล็กกลมข้ออ้อย บ้านเราน้อยมากที่จะใช้เหล็กแบบนั้น เพราะว่าต้องคุมต้นทุน ทำให้มีความเสี่ยงสูงอยู่แล้ว แอดมินก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ตึกสตงถล่มด้วย ส่วนที่ประเทศเมียนมา ซึ่งเป็นศูนย์กลางของแผ่นดินไหวก็อาการหนัก แม้ไม่มีตึกสูงมากนัก แต่ความเสียหายเป็นวงกว้าง ผู้นำพม่าต้องออกมาร้องขอนานาชาติให้ไปช่วย มันก็เป็นแบบนี้ ก็ต้องพึ่งพาเพื่อน สหรัฐก็จะมาช่วย รัสเซียกับจีนก็มา ต้องแยกออกจากกัน เรื่องการเมืองกับมนุษยธรรม ลำพังพม่าก็มีเงินพอที่จะช่วยเหลือได้ แต่ถ้าขอจากนานาชาติได้ มันจะได้เยอะกว่า และเป็นการแสดงออกถึงน้ำใจต่อกันด้วย นี่คือระเบียบโลกที่วางไว้ เพื่อไม่ให้โลกโหดร้ายจนเกินไป สหรัฐก็ตั้งงบช่วยเหลือฉุกเฉินอยู่แล้ว ช่วยเหลือทุกประเทศ แม้แต่คอมมิวนิสต์เบอร์เล็กเบอร์น้อย สหรัฐก็ช่วยเยอะ ถ้าให้รัสเซียเป็นผู้นำโลก ไม่มีแน่นอนการช่วยเหลือแบบนี้ ขนาดพันธมิตรของรัสเซียแท้ๆ รัสเซียแทบไม่ช่วยอะไร ยิ่งฝ่ายตรงข้ามรัสเซียไม่ต้องพูดถึง ผิดกับสหรัฐช่วยเหลือทุกคน แม้แต่ฝ่ายตรงข้ามพม่า ลาว เวียดนาม เกาหลีเหนือ สหรัฐก็ช่วย อันนี้เล่าให้ฟัง เห็นต่อต้านสหรัฐกันจัง บางคนบอกว่าแอดมินเป็นโปรอเมริกา ก็ลองคิดดูว่ารัสเซียมีการบริจาคอะไรบ้าง มีองค์กรการกุศลไหม มีงบช่วยเหลือประเทศต่างๆไหม บางประเทศรับเงินอเมริกา แต่ว่าบูชารัสเซียกับจีน มันก็เข้าตำราทำคุณบูชาโทษ พอสหรัฐตัดงบก็โวยวายอีก หาว่าสหรัฐป่วนโลก ทำไมไม่ไปขอจีนไปขอรัสเซียแทน ดูซิจะได้ไหม จะได้เงินกู้มาแทนไหม ไม่มีการช่วยฟรีอยู่แล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่าจีนดูดีกว่ารัสเซียนิดหน่อย ในเรื่องงานช่วยเหลือ แต่ก็น้อยกว่าสหรัฐเยอะ ตอนนี้ความน่าสนใจย้ายจากเขมรไปอิหร่านแล้ว หลังจากที่เชียร์ให้ไทยไปเปิดกับเขมรแต่ไม่ได้ผล ไปเรื่องสหรัฐเตรียมโจมตีอิหร่าน ส่งเครื่องบิน b 2 spirit เข้ามาเพิ่มในบริเวณนั้น ก็คือเกาะดิเอโกกาเซีย อยู่กลางมหาสมุทรอินเดีย มันเป็นฐานทัพด้วย บินไปโจมตีได้ทั้งตะวันออกกลาง อิหร่านก็ร้อนใจพอสมควร แอดมินจะเล่าเพื่อความเข้าใจ ในยุคหลังสงครามโลกใหม่ๆ โซเวียตพยายามลงมาอิหร่าน ก็เพื่อหาทางออกสู่ทะเล สหรัฐก็เข้ามาสนับสนุนอิหร่านในยุคของพระเจ้าซาปะหะเลวี อิหร่านได้ เอฟ สิบสี่ Tomcat โซเวียตมาไม่ได้ โซเวียตจึงไปยึดอัฟกานิสถาน จะลงมาทางปากีสถาน สหรัฐก็ไปช่วยปากีสถานขาย เอฟ สิบหก ให้ โซเวียตจะไปตุรกี สหรัฐก็ไปช่วยตุรกี สรุปโซเวียตมาได้แค่ซีเรีย แต่มันไม่ต่อกันทางภาคพื้นจากจอร์เจียและก็อาร์เมเนีย ยุทธศาสตร์ตรงนี้โซเวียตแพ้แบบราบคาบ หาทางออกทะเลไม่ได้ แผนการของโซเวียตก็คือหนุนฝ่ายต่อต้าน ระบอบสังคมนิยม จะล้มสถาบันกษัตริย์อยู่แล้ว ทุกที่ที่เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ เพราะจะได้แรงสนับสนุนจากประชาชนที่อัดอั้นมานาน โซเวียตก็ใช้วิธีนี้ ไปหนุนผู้นำทางความเชื่อ ใช้ความเชื่อเป็นเครื่องมือในการปฏิวัติ และก็ล้มพระเจ้าซาร์ได้สำเร็จ กว่าจะล้มได้ก็เป็นช่วงปลายของสหภาพโซเวียตแล้ว พอโซเวียตล่ม อิหร่านก็เคว้งคว้าง จริงๆสหรัฐจะปกป้องสถาบันกษัตริย์ พยายามฟื้นระบอบในอิหร่าน แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เพราะประชาชนไม่เอาด้วย สหรัฐคว่ำบาตรอิหร่าน แต่ไม่ได้คว่ำบาตรทุกอย่าง เหมือนกับเกาหลีเหนือ ยังพอมีช่องทางค้าขายได้ และอิหร่านยังเป็นสมาชิกของ ยู เอ็น ยังยอมรับศาลโลก ถ้าเป็นบางคนลาออกจาก ยู เอ็น ไปแล้ว ทำไมอิหร่านไม่ออก เพราะว่าคิดดีแล้ว เป็นสมาชิกของ ยู เอ็น มีประโยชน์มากกว่าที่คิด แม้ว่าจะโดนคว่ำบาตร แต่ว่าอย่างอื่นมีสิทธิ์คุ้มครองอิหร่านอยู่ เหมือนกับสมาชิกคนอื่นๆทั่วไป อิหร่านอยู่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ อิหร่านฉลาดพอที่จะไม่ลาออกจาก ยู เอ็น แอดมินเห็นมีหลายคนอยากให้ไทยลาออกจาก ยู เอ็น ลาออกจากศาลโลก เพราะถ้าเป็นสมาชิกของ ยู เอ็น ก็ต้องยอมรับศาลโลกแบบอัตโนมัติ อยู่ภายใต้กติกาของ ยู เอ็น ให้คิดดูใหม่นะครับ ขนาดอิหร่านเกาหลีเหนือยังไม่ลาออกจาก ยู เอ็น ทำผิดก็ถูกคว่ำบาตรไป แต่ว่ามีกฎหมายคุ้มครอง จะไปบุกไปโจมตีอิหร่านกับเกาหลีเหนือไม่ได้ ต้องขอมติจาก ยู เอ็น เอส ซี ให้เข้าใจกติกาตรงนี้ อย่างไทยมีการปฏิวัติก็เหมือนกับคองโก บูกินาฟาโซ กินี มาลี ไนเจอร์ ปฏิวัติเป็นนิสัย ก็ถูกคว่ำบาตรเล็กน้อย น้อยกว่าอิหร่านเยอะ จะไปลาออกจาก ยู เอ็น ทำไม ยู เอ็น คว่ำบาตรเป็นการเตือน ก็เป็นกติการ่วมกัน ขอความร่วมมือ จะบอกว่า ยู เอ็น ไม่ใช่บิดา ไม่ต้องไปฟังก็ไม่ได้ คนที่ลาออกจาก ยู เอ็น หรือว่าไม่ได้เป็นสมาชิกของ ยู เอ็น ก็เช่นคิวบา จะสังคมนิยมทำนารวมไม่สนใจโลก แล้วดูสภาพของคิวบา ที่คิวบาอยู่ได้ในทุกวันนี้ เพราะว่ามนุษยธรรม และคิวบาไม่ได้มีพิษภัยกับใคร ถ้าคิวบามีปัญหาก็ถูกจัดการได้เลย ไม่มีกฎหมายคุ้มครอง โดนแบบเต็มๆ ยู เอ็น ก็ทำได้แค่เรียกร้องมนุษยธรรมให้เท่านั้น ในฐานะที่เป็นมนุษย์ด้วยกัน ตัวอย่างของประเทศที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของ ยู เอ็น อีกประเทศก็คือเวเนซุเอลา อันนี้ลาออกเพราะว่าถูกคว่ำบาตรมีการสืบทอดอำนาจเป็นเผด็จการ เวเนซุเอลาก็คิดว่าอยู่ได้ มีน้ำมันเยอะ เป็นเศรษฐีน้ำมัน มีเท่าๆกับซาอุดิอาระเบีย คิดว่าไม่ต้องง้อใคร ก็ลาออกจาก ยู เอ็น เพราะว่าไม่พอใจ เมื่อไม่ใช่สมาชิกของ ยู เอ็น แล้ว ก็ไม่มีกฎหมายคุ้มครอง ยู เอ็น คว่ำบาตรการส่งออกน้ำมัน น้ำมันก็ขายไม่ได้ พวกบรรดาพันธมิตรอย่างรัสเซีย อิหร่าน จีน เกาหลีเหนือ ก็ต้องฟัง ยู เอ็น เพราะว่ายังเป็นสมาชิกของ ยู เอ็น เวเนซุเอลาก็ไปต่อไม่ได้ เงินแทบไม่มีค่า ก็มีการแก้ปัญหาแบบฮินดูบราหมัน พิมพ์เงินใช้เอง ก็ยิ่งเป็นเศษกระดาษ ถ้าไม่ได้อยู่ใน ยู เอ็น ระบบจะพังหมด เรียกว่านอกคอก นี่คือเหตุผลที่บรรดาคอมมิวนิสต์น้อยใหญ่ที่ยังพอมีสติอยู่บ้าง จีน เวียดนาม ลาว เกาหลีเหนือ อิหร่าน อัฟกานิสถาน แม้แต่ตัวแสบๆอย่างลิเบียซูดาน ก็ไม่ลาออกจาก ยู เอ็น เยเมนกลุ่มฮูตีก็ไม่ลาออก ลองคิดดู ไทยจะลาออกไปทำไม ต้องดูเรื่องราว มุทะลุไม่ได้ เอาตามอารมณ์ก็ไม่ได้ ดูคิวบาเวเนซุเอลาเป็นตัวอย่าง กับดูพม่าลาวกัมพูชา ได้เงินช่วยเหลือทุกปี จะลาออกไปทำไมล่ะครับ กรณีอิสราเอลทุบกาซาแบบราบคาบ ก็มาจากกาซากับปาเลสไตน์ ไม่มีสถานะเป็นประเทศ ไม่มีสิทธิ์เป็นสมาชิกของ ยู เอ็น และมาโจมตีอิสราเอลก่อน มันก็เข้าสูตรเข้าตำรา อิสราเอลทุบหนัก ยู เอ็น ก็ทำได้แค่ร้องขอมนุษยธรรม ถ้ากาซาเป็นประเทศ และก็เป็นสมาชิกของ ยู เอ็น ต่อให้กาซาเปิดก่อน ยู เอ็น ก็จะเข้ามาได้ สั่งเจรจา สั่งหยุด และก็ส่งกำลังเข้าไปรักษาสันติภาพได้ สถานการณ์จะแตกต่างออกไป และจะฟ้องร้องอิสราเอลได้ว่าโจมตีพลเรือน เพราะตามกฎของ ยู เอ็น อิสราเอลจะโจมตีได้ เฉพาะที่มั่นทางการทหารเท่านั้น ที่มันเป็นแบบนี้ เพราะว่าปาเลสไตน์อยู่แบบไม่เป็นสมาชิกของ ยู เอ็น มันมีกติกาอยู่นะครับ อย่างรัสเซียบุกรุกยูเครน รัสเซียก็อ้างว่ายูเครนทำร้ายชาวรัสเซียก่อน เพื่อให้เข้าเงื่อนไขของ ยู เอ็น ใครบอกว่ารัสเซียไม่สนกติกาไม่จริง และโทษของรัสเซียก็คือคว่ำบาตรไปทำอะไรรัสเซียไม่ได้ เพราะรัสเซียเป็นสมาชิกของ ยู เอ็น และก็เป็นสมาชิกถาวรด้วย รัสเซียก็ไม่กล้าใช้อาวุธร้ายแรง เพราะมีกติกาการใช้อยู่ ถ้ารัสเซียไม่สนกติกา ป่านนี้มันเอามาใช้ไปนานแล้ว มากรณีของอิหร่าน สหรัฐกับอิสราเอลจ้องจัดการ แต่ว่าอิหร่านเป็นสมาชิกของ ยู เอ็น ทำตามใจไม่ได้ ครั้งที่แล้วที่อิหร่านโจมตีอิสราเอล อิสราเอลตอบโต้ไปแล้ว เจ้ากันไปแล้ว มันพอกระเทือนเหมือนที่แอดมินว่าไว้ ถ้าอิสราเอลจะโจมตีอิหร่านได้อีกครั้ง อิหร่านต้องเปิดอีกครั้ง อิหร่านก็รู้ บอกว่าจะตอบโต้ กองเชียร์อิหร่านก็รอมาหลายเดือนแล้ว อิหร่านก็ยังพอมีสติครั้งที่แล้วอิหร่านเข้าหาโจไบเดนให้มาเคลียร์ให้เลยรอดตัวไป กรณีอิสราเอลกับสหรัฐปูพรมเลบานอนซีเรียเยเมนไม่ได้เพราะพวกนี้เป็นสมาชิกของ ยู เอ็น โจมตีได้แค่ฐานขีปนาวุธหรือว่าที่มั่นทางการทหารเท่านั้น มีข่าวว่าสหรัฐจะใช้อาวุธนิวเคลียร์กับอิหร่านเป็นข่าวใหญ่โตดูกติกาแล้วทำไม่ได้อิหร่านยังไม่มีความผิดถึงขั้นจะถูกล้างผลาญขนาดนั้นอิหร่านเป็นสมาชิกของ ยู เอ็น จะใช้กำลังต้องให้สมาชิกถาวรห้าประเทศยกมือพร้อมกันจีนกับรัสเซียยกมือคัดค้านให้กับอิหร่านอยู่แล้วมีกฎหมายคุ้มครอง ความผิดอื่นๆของอิหร่านมีโทษแค่คว่ำบาตรเท่านั้นช่วงนี้อิหร่านรู้ตัวเก็บตัวกรณีเดียวที่อิหร่านจะโดนได้คืออิหร่านไปโจมตีประเทศสมาชิก ยู เอ็น อีกครั้งใครก็ได้แถวนั้นอิหร่านโดนแน่ๆแต่ไม่ถึงขั้นใช้นิวเคลียร์โลกมีกติกาของโลกสงครามมีกติกาของสงครามยุติธรรมไหมว่ากันอีกทีอิหร่านก็แค่อยู่นิ่งๆไว้ยอมให้ ไอ เอ อี เอ เข้าไปตรวจสอบโครงการนิวเคลียร์ก็ทำอะไรอิหร่านไม่ได้จะสู้ต้องรู้กติกาด้วยนะครับ